สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการเสียงตามสาย วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงเรื่องการสุมยาสมุนไพร ใครก็สามารถทำได้ ในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวแดดออก ซึ่งอาจทำให้ใครหลายๆคนป่วยเป็นหวัด คัดจมูก ไอจาม วันนี้จึงมาแนะนำการบรรเทาอาการหวัดคัดจมูกไอจาม โดยศาสตร์การแพทย์แผนไทยที่สามารถทำได้ที่บ้านกันค่ะ นั่นก็คือการสุมยาสมุนไพร การสุมยาสมุนไพรคืออะไร การสุมยาสมุนไพรก็คือการนำสมุนไพรที่มีน้ำมันหอมระเหยมากกว่าสองชนิดมารวมกัน แล้วใช้ความร้อนจากน้ำร้อนเป็นตัวพาน้ำมันหอมระเหยจากสมุนไพรในรูปแบบของไอน้ำ แล้วใช้วิธีการสูดดมไอน้ำที่ลอยขึ้นมา สมุนไพรที่นำมาใช้ก็จะมีฤทธิ์ในการช่วยขยายทางเดินหายใจ ทำให้หายใจสะดวกขึ้น สมุนไพรที่ใช้ในการสุมยาก็จะมีหลักการเลือกสมุนไพรนั่นก็คือ เลือกใช้สมุนไพรที่มีฤทธิ์ร้อน มีน้ำมันหอมระเหย มีกลิ่นหอม และมีฤทธิ์ในการรักษาระบบทางเดินหายใจ สมุนไพรที่นำมาใช้สามารถหาได้ตามครัวเรือนตัวอย่างเช่น หอมแดง ผิวมะกรูด ตะไคร้ ข่า ขิง กระชาย เป็นต้น สรรพคุณของสมุนไพรแต่ละตัวที่ใช้ในการสุมยานะคะ หนึ่ง มะกรูด สรรพคุณ ใช้ส่วนผิวของผลซึ่งมีน้ำมันหอมระเหย แก้คัดจมูก สอง มะนาว สรรพคุณ ใช้ส่วนผิวของผลซึ่งมีน้ำมันหอมระเหย แก้คัดจมูก สาม หอมแดง สรรพคุณ ใช้ส่วนหัวใต้ดินแก้หวัดคัดจมูก สี่ ตะไคร้ สรรพคุณ ช่วยขับลม กระจายลม มีกลิ่นหอม ห้า ข่า สรรพคุณ ใช้ส่วนหัวขับลม ช่วยให้ลมไหลเวียนดี หก พิมเสน สรรพคุณ แต่งกลิ่น ช่วยเพิ่มสรรพคุณการสุมยาให้แรงขึ้น วิธีการสุมยา สี่ ขั้นตอนง่ายๆนะคะ หนึ่ง เตรียมอุปกรณ์ที่จะต้องใช้ เช่น ผ้าเช็ดตัว อ่าง หรือชามปากกว้างที่ทนความร้อนได้ หรือจะใช้เป็นหม้อดินก็ได้ค่ะ สอง สมุนไพรที่มีน้ำมันหอมระเหย เช่น มะกรูด มะนาว หอมแดง ตะไคร้ ข่า ขิง กระชาย ล้างทำความสะอาด หั่นเป็นชิ้น สาม นำน้ำร้อนใส่ภาชนะ จากนั้นนำสมุนไพรที่หั่นไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ ลงไปแช่ทิ้งไว้สักครู่ สี่ เมื่อกลิ่นสมุนไพรเริ่มออก นำผ้าคลุมศีรษะไว้ ก้มหน้าลงไปสูดดมไอน้ำที่ลอยขึ้นมาให้พอได้กลิ่นสมุนไพร ไม่ต้องก้มหน้าลงไปที่ภาชนะเยอะเกินนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้ผิวระคายเคืองได้ การสุมยาสมุนไพรก็จะทำนานประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที ทำวันละสองครั้ง เช้า เย็น หรือตามสะดวกค่ะ ประโยชน์ของการสุมยาสมุนไพร และไขข้อสงสัยว่าการสุมยาสมุนไพรต้านโควิดได้จริงหรือไม่ ประโยชน์ของการสุมยาสมุนไพร บรรเทาอาการหวัด บรรเทาอาการคัดจมูก น้ำมูกไหล ไอ จาม เพิ่มการไหลเวียนของเลือดลม ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับทางเดินหายใจ ลดอาการปวดศีรษะไมเกรนได้ ในส่วนของข้อสงสัยที่ว่าการสุมยาสมุนไพรต้านโควิดได้จริงหรือไม่นั้น คำตอบก็คือไม่จริงค่ะ กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกได้ให้ข้อมูลว่า การสุมยาจะช่วยบรรเทาอาการหวัดเท่านั้น ไม่มีรายงานการศึกษาที่พบว่าการสุมยาจะช่วยต้านเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และในผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า กลุ่มสีเขียว ที่จะใช้การบรรเทาอาการไอจาม มีน้ำมูก มีเสมหะ สามารถใช้การสุมยาสมุนไพรเพื่อบรรเทาอาการได้ แต่ต้องระวังการฟุ้งกระจายของเชื้อโรคที่ไปตามไอน้ำบริเวณที่มีการสุมยาด้วย ข้อควรระวังในการสุมยาสมุนไพร หนึ่ง ไม่สุมใกล้จนเกินไป เพราะอาจทำให้มีการแสบร้อนที่บริเวณใบหน้า สอง หากมีอาการแน่นอึดอัด ควรพักการสุมยา สาม ห้ามใช้ในผู้ป่วยที่มีอาการหอบเหนื่อยรุนแรง หรือมีไข้ แพ้สมุนไพร สี่ ไม่เหมาะกับผู้ป่วยโรคมะเร็งระบบทางเดินหายใจ ในช่วงนี้ใครที่กำลังเป็นหวัดคัดจมูก มีน้ำมูก ปวดศีรษะไมเกรน ก็สามารถลองใช้วิธีการสุมยาสมุนไพรเพื่อบรรเทาอาการได้นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ